นี่ครับ ก็ หลังจากที่ได้ ผมได้สั่งสวิตช์กุญแจนะ นี่ครับ ที่ผมได้สั่งไปก็ ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ได้ไปให้ช่างทำนะครับผมทำเองนะครับกับพ่อให้พ่อทำให้แล้วก็ผมช่วยครับ ก็ <coughs> นี่ครับ ก็เปลี่ยนครับก็ง่ายๆครับถอดไอ้นี้ออกนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าต้องถอดไอ้นี้ด้วยนะครับปรากฏว่าเพราะว่าไม่ต้องถอดนะครับเพราะ ตัวน็อตเนี่ยมันหลาวเลยนะ ก็เรียกว่ามันยังไงดูครับ มันขันไม่ได้นะ ขึ้นสัน ผมก็เลยถอดอันนี้ออกแล้วก็ ถอดกรอบอันนี้นะครับใครอยากจะเปลี่ยนก็ตามๆได้ถอดอันนี้แล้วก็มันจะมีน็อตเบอร์14กับเบอร์17นะครับด้านหน้า แล้วก็ ขันออกได้เลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมจะมีอยู่นั่น เห็นไหมวะ นะเห็นนะครับเป็นหลังๆ นั่น นี่ครับ ถอดตัวนี้ครับตัวนี้นะครับ อ๋อนะครับ สองตัวนี้แล้วก็ ยกคอขึ้นนะครับยกคอ ดึงขึ้นต้องทำมันสองคนนะครับ ก็ช่วยกันจับล้อหนึ่งคน ยกขึ้นหนึ่งคนแล้วก็ ยกขึ้นเสร็จก็ ยกขึ้นเสร็จก็ มันจะมี ประแจแบบไขควงนะครับแบบน็อตไขควงนะครับ สามแจกสี่แจกแบบนี้4 3 4แจกนะครับสองตัวนะครับ มันจะมีสองตัวนะครับติดอยู่นะ แบบนี้นะครับแล้วก็เราก็ ขัน กับไขควงออกแล้วก็ เปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับแต่ว่าของผมนี่ ต้องตัดออกนะครับ ไหนว่าอยู่ไหนนี่ เราต้องต่อกันนะครับต้องต่อสายไฟเอานะครับพอดีว่าของผมสั่งเป็นตัวผู้นะครับปรากฏว่ามันเป็นตัวเมียนะครับ เราก็ต้องเอาจากอันเก่านะครับมาพันติดประเทศเอาก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้เลยครับก็ถือว่า จอดเนาะ สตาร์ทได้ดูเนาะ นี่ครับ ดังดีจัดฟิตครับ ก็ดื้อเอา เนี่ยแต่ว่าด้านหลังผมไม่ได้เปลี่ยน ใช้นี่เลยนะ ใช้อันเดิมนะครับ เนี่ย อุ้ยชิบหายเลยทุกคน เข้าไป ลึกเกินนะ ได้แล้ว
เออเดี๋ยวมันไม่ขึ้นหรอกมันขึ้น
นี่
เอ้าน้องเอ้ย
ทำไม
มาเมื่อไรน้อง
อ่ะ อะไร อะไร อ่ะ ดู ก็ฝากกดติดตามนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องศรายุธ คลิ้งคล้าย เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย เจาะเองนะครับนี่เจาะเอง โอเคครับฝากกดไลค์ด้วยครับกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ติดตาม700คนนะสวัสดีครับขอบคุณ